จังหวัดตาก ประชุมคณะอนุกรรมการค่าตอบแทนผู้เสียหายค่ะ
ที่ห้องประชุมสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตากชั้นหนึ่งหลังเก่า ศาลากลางจังหวัดตาก นายวรานนท์ยิ้มมงคลรองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานการประชุม คณะอนุกรรมการค่าตอบแทนผู้เสียหายครั้งที่สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมด้วย คณะอนุกรรมการผู้แทนหน่วยงานและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ในการประชุมครั้งนี้มีคำขอรับค่าตอบแทนผู้เสียหาย ภายในกรอบระยะเวลาการให้ความช่วยเหลือ เข้าพิจารณาจำนวน เจ็ด ราย กรณีเสียหาย หก ราย และกรณีจำเลย หนึ่ง ราย โดยผลการพิจารณา มติที่ประชุมพิจารณา งดจ่าย สอง ราย ชะลอ สี่ ราย และอนุมัติจ่าย หนึ่ง ราย รวมจ่ายเป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น สี่หมื่น บาท